สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็คุณยายแก้วตานะครับ กับกำไลทองครับผม ตรงนี้จะมีอยู่แค่3เชือกครับ มีบุญหลายแล้วก็กำไลทองแล้วก็แก้วตาครับ นอกนั้นก็จะอยู่โซนข้างในหมดครับ ถ้าจะเงียบนิดนึงครับ ตรงนี้โซนนี้จะเงียบ นี่ครับ ไม่มีช้างนะครับ จะอยู่ตรงนี้แค่2เชือก3เชือกกับบุญหลาย ส่วนน้องใหม่ก็อยู่นู่นครับโรงช้างใหญ่ เอาไปตั้งแต่เช้าครับผม แก้วตาก็อายุเยอะครับ เกือบ60 ปีแล้วครับ แต่ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่ กินทางมะพร้าวได้ก็ถือว่าฟันยังดีมากครับผม นี่ก็กำไลทอง ถือว่าร่างกายเขาดีนะดูขมับเขาครับ ช้างมีอายุจะขมับจะลึกนิดนึงครับ ตรงนี่ครับลึกๆตรงนี้เขาเรียกว่าขมับนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าขมับนะครับ ถ้าช้างมีอายุก็จะขมับจะลึก ถ้าช้างไม่มีอายุอย่างอ่อนก็ขมับเขาจะเต็ม เพิ่งไปเอากล้วยมาให้น้องใหม่ครับ ที่กระทิงลาย ลมจะแรงบ้างนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวครับที่พัทยาตอนนี้นี่ครับ เพิ่งไปเหมากล้วยมาครับ โลละ15คะแนนครับผม ไปกลับก็ประมาณ30โลครับผม สวยมากเลยครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ก็แม่แม่ FC ช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ ก็แม่แม่ FC บอกว่าอยากให้น้องใหม่ได้กินกล้วยหวานๆบ้าง ก็เลยให้คะแนนควานเล็กไปซื้อมาให้น้องใหม่นะครับ ก็ขอบคุณแม่แม่ FC มากๆครับผม วันนี้ก็เพิ่งไปมาครับผม แล้วก็ตอนเย็นๆก็จะให้น้องใหม่กินกล้วย อาจจะกินวันละ 4-5 หวีครับ ให้กินทุกๆวันไปเรื่อยๆครับผม ส่วนพรุ่งนี้ก็จะนำอาหารต้นสับปะรดนะครับ ไปลงให้กับสวนสามเหลี่ยมทองคำครับ พรุ่งนี้ก็จะนำสับปะรดไปลงให้ช้างที่สามเหลี่ยมทองคำอีก4คันรถนะครับ เพราะว่าเป็นของท่านดร.ชยานันท์ครับ ให้ลงพรุ่งนี้อีก4คันรถครับ ส่วนตอนเย็นๆก็จะมอบคะแนนให้กับพลายไอซีดอครับซีดอมิกกี้ ที่ว่ายังไม่สบายครับ ป่วยอยู่เจ็บขาหรือเจ็บหลังนี่แหละครับ ก็ยังรอคุยกันในกลุ่มอยู่นะครับ กลุ่มไลน์ 2288 NC ก่อนนะครับ ว่าจะให้โอนไปทางไหนนะครับ ก็รอแม่แม่ FC บอกว่าจะ ตอนนี้ผมยังไม่มีหมายเลขบัญชีไม่มี หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะครับก็ต้องรอตอนเย็นก่อนถ้าได้เรียบร้อยยังไงก็จะช่วยเหลือ ซีดอแม็กกี้ไปครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังประชุมกันอยู่ในกลุ่มไลน์อยู่นะครับว่าจะส่งไปทางไหน ถ้าโอเคประชุมเสร็จเรียบร้อยก็คงจะได้ ส่งคะแนนไปช่วยเหลือซีดอแม็กกี้ครับมิกกี้อะไรนั่นแหละครับที่ สวนเขาเขียวนู่นครับ จากผมไปเขาเขียวไกลครับผม ก็เลยว่าจะโอนคะแนนไปช่วยเหลือเรื่องค่าอาหารเรื่องค่าอยู่ค่ายาก่อนครับ ก็คะแนนทั้งหมดที่จะช่วยเหลือก็ตอนนี้ประชุมกันอยู่นะครับว่า ของแม่แม่ FC กลุ่มไลน์2288 NC ครับส่วนควานเล็กก็เป็นแค่สะพานบุญช่วยเหลือเพราะว่ากลุ่ม ไลน์2288นี่เป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือช้างเจ็บช้างชรานะครับช้างที่เป็นไข้เป็นป่วยอะไรเงี้ยครับ ก็จะมาประชุมกันว่า เราควรจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างช่วยเหลือกัน นิดๆหน่อยๆกันไปครับคนละนิดคนละหน่อยช่วยเหลือกันช้างเจ็บช้างป่วยแล้วก็ช้างชรา ตอนนี้คุยกันอยู่ครับถ้าประมาณเย็นๆนู่นแหละครับถึงจะได้ส่งคะแนนไปมอบให้กับ ซีดอมิกกี้ถ้ายังไงก็ต้องรอดูทาง กลุ่มก่อนครับว่าจะให้ผมส่งเวลาไหนครับผมแต่ยังไงเราก็ต้องช่วยเหลือ แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่ามิกกี้เขาป่วยไม่สบายครับ ก็ขอบคุณกลุ่มไลน์2288 NC ของแม่แม่ FC ทุกๆท่านครับ เพราะว่าแม่แม่ FC เป็นคนที่ จิตใจเมตตาต่อช้างต่อ สุนัขนะครับก็ ช่วยเหลือยามเจ็บไข้ได้ป่วยครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ น้องไม้สวัสดีค่ะก่อน เร็ว สวัสดีค่ะสวยๆบทสูงยกมือขึ้นเสียง นี่ครับน้องใหม่ครับผม อยู่ตรงโรงช้างข้างในนะครับอยู่กับแม่ๆของนี่ก็พังคำสร้อยครับก็อยู่ตรงนี้ตอนกลางวันครับผม พอประมาณค่ำๆก็จะเอากลับครับผมพออยู่ตรงนี้เขามีเพื่อน อยู่ที่บ้านเขาก็ อยากมาหาแม่ลำดวน ก็เลยเอามาอยู่กับแม่ลำดวน นี่ครับ สูงยกมือขึ้น สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีแม่แม่ FC ก่อนเร็วลูกเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวยๆยกมือขึ้นสูง สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ ค่ะเสียงใหม่ดังๆ ดูท้องน้องใหม่นะครับ สะดือเขาก็เริ่มบวมแล้วนะครับ ก็คงจะไม่นานเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมก็เตรียมพวกสปอตไลท์พวกไฟพวกอะไรไว้แล้วนะครับ เพราะว่าดูแล้วก็คงจะเร็วๆนี้ครับดูครับ ดูอาการก็คงจะ ไม่นานเท่าไหร่ครับ เพราะว่า คือท้องเขาก็แปลกๆหลายวันแล้วครับ คงจะถ้าเจ็บก็คงจะไม่นานเท่าไหร่ก็คงจะคลอดนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วเหมือนกับท้ายๆเขาตกลงมา เหมือนช่องคลอดก็เริ่มที่จะมีอันนี้แล้วครับ นี่ครับ สะดือก็เริ่มที่จะบวมแล้วนะครับ สูงจะมาขึ้นสูงบนสูง อ้าปาก อ้าปากเลย โอ้ ตกหน่อยนึงเก็บเอาเลยล่ะเก็บเอา พอแล้วพอแล้ว กินดีๆพุ่นบางนัดกับทิมเมิด ตรงนี้ก็เป็น เกยช้างนะครับ เวลานักท่องเที่ยว มาก็จะยืนเต็มตรงนี้เลยครับนี่ครับ จะเป็นเบอร์ เป็นช่องเป็นช่อง เวลานักท่องเที่ยวขึ้นมาก็จะขึ้นเป็นช่องเป็นช่องนะครับ ตอนนี้ก็จะรกหน่อยมี นกมีอะไรมา ฉี่ใส่อึใส่เต็มครับ เงียบสงบ นี่ก็คุณแม่คุณยาย คำสร้อย ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ให้น้องใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม น้องใหม่ขอบคุณก่อนหมูสูงยกมือขึ้น สูงค่ะ สวยๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ